สวัสดีครับนิสิต
สวัสดีครับ
ครับนิสิตชื่ออะไรครับ
ชื่อนายโพไคพุกมากครับ
เรียนอยู่สาขาอะไรครับ
เรียนอยู่สาขาพละศึกษาครับ
แล้ววันนี้กินอะไรมาแล้วหรือยังครับ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินอะไรครับ ช่วงนี้เล่นเกมบ่อยครับ
แล้วเมื่อคืนพักผ่อนเพียงพอไหมครับ
เมื่อคืนก็ไม่ไม่ไม่ได้นอนเลยครับ ก็เล่นเกมเหมือนกันครับ ก็ไม่ค่อยได้นอน
อ๋อ ติดเกมเยอะใช่ไหมช่วงนี้
ใช่ครับ ช่วงนี้ก็ต้องดันแรงครับ
วันนี้เรียนเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ก็วันนี้ไม่ได้ไปเรียนครับ วันนี้ตื่นไม่ทันครับ เมื่อคืนนอนดึกครับ
แล้วนิสิตมาหาอาจารย์มีอะไรปรึกษาอาจารย์ไหมครับ
คือผมก็อยากจะถามเรื่อง ผมช่วงนี้ติดเกมอะครับ ก็อยากจะถามว่าถ้ามีวิธีไหนบ้างครับที่ให้ผมเลิกติดเกม เพราะว่าช่วงนี้ผมก็พอเล่นเกมก็นอนดึกครับ แล้วก็ตื่นสาย ก็ทำให้อ่าไม่ได้ไปเรียนครับ แล้วก็ช่วงนี้อาจารย์ก็เริ่มทักท้วงมาบ้างครับว่าอ่าผลการเรียนไม่ดีครับเพราะเมื่อก่อนผมค่อนข้างผลการเรียนดีครับ ในช่วงสองสามเดือนมานี้ก็พอได้เล่นเกมก็การเรียนก็เสียครับ งานก็ไม่ค่อยส่งครับ ก็อยากจะมาขอคำปรึกษาจากอาจารย์ครับ
แล้วแล้วนิสิตเล่นเกมวันละกี่ชั่วโมงครับ
ครับก็ถ้าช่วงนี้นะครับหนักเลยครับเล่นเกือบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับก็คือบางครั้งก็แทบไม่ได้นอนเลยครับก็บางวันก็ประมาณสิบห้าสิบหกชั่วโมงครับเล่นอยู่ตลอดเวลาครับ
นิสิตเล่นเกมอะไรครับส่วนมากครับ
ส่วนเกม อาร์ โอ วี ครับเล่นกับเพื่อนเพื่อนที่ที่เคยเรียนมัธยมด้วยกันครับเขาก็มีลักษณะติดเกมเหมือนกันเหมือนกันกันครับ
แล้วแล้วนิสิตไปในหนึ่งสัปดาห์นิสิตไปเรียนกี่ครั้งได้ครับ
งานหนึ่งสัปดาห์ผมก็บางครั้งก็ไม่ได้เรียนครับเพราะว่าเล่นเกมเยอะมากครับแล้วก็บางสัปดาห์ก็ครั้งถึงสองครั้งครับจนบางทีก็ขี้เกียจด้วยครับแล้วก็เล่นเกมจนข้ามวันข้ามคืนครับอาจารย์ทักตามยังไงผมก็ไม่ไปเรียนครับ
อันนี้ที่นิสิตไม่เรียนนี่เพราะนิสิตไม่ตื่นใช่ไหมครับนอนดึกใช่ไหมครับ
ไม่ตื่นนะครับบางครั้งก็ยังไม่ได้นอนครับแล้วก็เล่นเกมรู้ว่าบางครั้งก็รู้นะครับว่าไม่มีเรียนครับก็แต่ก็เล่นเกมครับช่วงนี้
แล้วแล้วนิสิตเริ่มรู้สึกตัวเองว่าติดเกมตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
จริงๆนะครับผมก็เล่นเกมมาตั้งแต่ช่วง มัธยมปลายครับตั้งแต่ก่อนจบมาก็เริ่ม แต่ช่วงที่ติดหนักๆเลยคือช่วงที่ เข้ามหาลัยมาครับแล้วก็เริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆเพราะว่า ส่วนใหญ่ก็คือว่างครับว่างแล้วก็เริ่มเล่นเกมก็ หนักจริงๆเลยก็ช่วงเนี้ครับ สามสี่ เดือนที่ผ่านมานี่ครับ
แล้วนิสิตติดเกมมากนั้นติดถึงขนาดไหนได้ครับ
มากเลยครับก็คือ ถึงขั้นตังค์ที่พ่อแม่โอนมาให้ครับก็คือ เติมใส่ในเกม ทุกบาทเลยครับก็คือบางครั้งก็ กินแค่มาม่าครับบางมื้อก็กินแค่มาม่าแค่ ห่อเดียวครับหนึ่งวันแล้วก็เอาตังค์ที่พ่อแม่มาให้ ผมจะได้เงินเป็นอาทิตย์อาทิตย์ละหนึ่งพันบาทครับก็คือ เติมเกมเก้าร้อยเก้าร้อยเลยครับแล้วก็อีกหนึ่งร้อยก็กินตลอดทั้งอาทิตย์ครับ
แล้วหนึ่งร้อยในสัปดาห์กินพอไหมครับพอใช่ไหม
จริงๆก็ ไม่พอนะครับแต่ผมก็แบ่งได้ครับ แบ่งเพราะว่า ส่วนใหญ่ก็กินวันละมื้อครับ กิน กินน้อยครับ
แล้วส่วนมากนิสิตเติมเกม ชื่อเกมว่าอะไรบ้างที่เติมครับกี่เกมได้
ก็ส่วนใหญ่เป็น อาร์ วี ครับก็จะเติมเป็นแบบ skin นะครับ skin ก็คือ เหมือนคล้ายๆชุดของตัวละครครับแล้วก็ซื้อ แล้วก็จะมีเกมอื่นบ้างครับเช่นเกมฟุตบอลครับเกมพีที่เราซื้อเพื่อสุ่มตัวละครครับ
แล้วนิสิตมีผลการเรียนเป็นยังไงบ้างครับที่ในช่วงที่ติดเกม เยอะ
ตอนนี้ก็ ถอนถอนวิชาเรียนไปแล้วสองตัวครับ ในเทอมนี้เพราะว่า เพราะว่าคะแนน น่าจะติด F ครับถ้าเขาถ้าว่าไม่ถอน แล้วก็ บางวิชาตอนนี้ก็ ไม่ถึงห้าสิบครับก็ คิดว่าน่าจะได้ถอนอีกหลายวิชาครับ เพราะว่า มีบางวิชาที่ไม่ไปเรียนจนอาจารย์ไม่ให้สอบด้วยครับ ไม่ให้สอบ final ก็ ก็น่าน่าต้องถอนอีกเยอะครับ
แล้ว แล้วนิสิตที่ที่นิสิตติดเกมเยอะวันนี้ผู้ปกครองรู้ไหมครับ
ไม่ไม่ทราบเลยครับเพราะว่า พอผู้ปกครองถามว่า ไปเรียนไหม ผมก็โกหกไปครับว่า ว่าไปเรียนครับทุกวันเลยผู้ปกครองพ่อแม่ผมก็จะโทรมาถามตลอดเลยครับ ผมก็ตอบว่าไปเรียนไปเรียนบ้าง บางครั้งก็ บางครั้งก็ โทรไปหาเขาบ้างครับ เพราะว่าเราโทรไปขอตังค์ เพิ่มครับ เพราะว่า บางสัปดาห์ เติมเกมหมดเลยครับ จนไม่มีตังค์กินข้าวก็ไปขอเพิ่มครับ
แล้วการเรียนนี้ ได้แจ้งให้ผู้ปกครองรู้ไหมว่า ว่านิสิตได้ถอนไปกี่วิชาแล้วหรือว่าติดเอฟไปกี่วิชาแล้ว
ไม่ได้แจ้งเลยครับ เพราะไม่ไม่กล้าบอกครับ เพราะถ้าบอกไปก็ กลัวที่จะโดนด่าครับ จริงๆก็ ไม่อยากให้เขาทราบตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ
แล้วนิสิตได้ไปทำกิจกรรมอื่นไหมนอกจากเล่นเกมครับ
อืมไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลยครับถ้าไม่ไม่ถ้าไม่ไปเรียนก็คืออยู่ที่หอ อยู่ที่หอตลอดเลยครับคือเล่นเกมตลอด
นี่นิสิตเข้ามาในเรียนครูพละนี่นิสิตเล่นกีฬาอะไรครับ
ปกติเป็นนักนักกีฬาครับนักนักวิ่งไกลครับ
นิสิต เลิกเล่นกีฬาแล้ว ยังครับ
ก็ ตั้งแต่เริ่มเล่นเกมก็ไม่ได้ไปซ้อมเลยครับ โค้ชก็โค้ชที่มอก็ไม่ได้พาไปแข่งครับเพราะว่าเขาก็ตัดชื่อออก จากไม่ไปซ้อมเลยครับ
แล้วนิสิตได้มีการดื่มสุราหรือได้สูบบุหรี่ไหมครับ
จริงๆก็ สุราหรือถ้าเป็นเบียร์ก็ ดื่มบ้างครับ แล้วส่วน บุหรี่ก็สูบเป็น อ่าบุหรี่ไฟฟ้าครับก็คือจะสูบประจำเลยครับ ก็วันละ บุหรี่ไฟฟ้าก็ สามวันก็หนึ่งอันครับหนึ่งอันก็ แล้วก็พอหมดก็ไปซื้อใหม่อยู่ตลอดครับก็คือเล่นเกมไปด้วย สูบสูบบุหรี่ไฟฟ้าไปด้วยเลยครับ
โอเคครับ คำแนะนำของอาจารย์ ประเด็นแรกประเด็นหลัก คือประเด็นเรื่องติดเกมครับ อาจารย์อยากให้นิสิตลด การเล่นเกม
ครับ
ให้น้อยลง
ครับ
อาจจะไม่ต้องเลิกเล่นก็ได้
ครับ
จะ เป็นการลดชั่วโมงที่นิสิตเล่นเกมจาก สิบห้า ชั่วโมงให้เหลือ ประมาณ สิบ ชั่วโมงก็ได้ครับ
ครับ
จะได้มีเวลาพักผ่อนเยอะขึ้น นิสิตมีเพื่อนอยู่ในสาขาใช่ สาขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็มีมีอยู่บ้างครับ
นิสิตลองชวนเพื่อนในสาขาไป ทำกิจกรรมนอกจากเล่นเกม อาจจะเป็นการออกกำลังกายหรือไปนั่งร้านขนมหรือร้านข้าว ครับ
ครับอืมจริงๆเพื่อนก็ ชวนผมอยู่ตลอดนะครับก็ไม่แน่เดี๋ยว ยังไงจะลองออกไปกับเพื่อนดูบ้างครับ
แล้วเห็นนิสิตไม่ลองจัด ตารางการเล่นเกมดูครับ
อืม
แต่ละวันดูครับ
ครับควร วันหนึ่งควรเล่นสักกี่ชั่วโมงครับ
เหมือนนิสิตติดจาก สิบห้า ชั่วโมงก็ให้เหลือสักวันละ สิบ ชั่วโมงหรือ แปด ชั่วโมง นิสิตจะได้มีเวลา ทำกิจกรรมอื่นเยอะขึ้นครับ หรือได้พักผ่อนเยอะขึ้น แล้วนิสิตก็จะได้มี มีเวลาได้ไปเรียนหนังสือด้วยครับ
อืม ครับผม
เอ่อนิสิต มาเข้าประเด็นที่สองแล้วครับ ประเด็นเรื่องเงิน นิสิตควรจะลด การเติมเกม เหมือนที่นิสิตได้ตังมา จากพ่อแม่จากหนึ่งพัน นิสิตลองแบ่งจ่ายจาก การเติมเกมเก้าร้อยให้เหลือเติมเกม สักสองร้อย ต่อสัปดาห์ก็ได้ครับ
ครับ
หรือไม่ต้องเติมเลยก็ได้ นิสิตจะได้มีตังค์ ไปซื้อข้าวหรือซื้ออะไรทำหลายได้หลายอย่างครับ โอเคครับ ฝากให้นิสิต ไปตามตามที่อาจารย์แนะนำนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวยังไง ผมจะเอาวิธีที่อาจารย์แนะนำ ไป ใช้ดูครับแต่ผมขอถามอีกเรื่องหนึ่งได้ไหมครับ เรื่องบุหรี่ไฟฟ้าครับ สามารถ แก้ไขตรงไหนได้บ้างครับ
ก็ ก็นิสิตลอง ลองเหมือนเหมือนนิสิตดูอยู่ว่านิสิตลอง ลดการ ซื้อ มาดูดดูครับ
ครับ
เหมือน เหมือนที่นิสิตดูดเป็นเป็นหัวประมาณหัวหนึ่งนิสิตดูดได้กี่วันอ่ะ
ประมาณสามวัน
ก็ก็ก็นิสิตลองดูดเหมือน ดูดสักหัวหนึ่งลงให้ได้สักหนึ่งสัปดาห์ดูครับ
ครับ
ลด
ได้ครับยังไงผมจะ ลองปรับเปลี่ยนดูครับเพราะว่า ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่า แย่มากครับทุกอย่างพ่อแม่เขาก็ ช่วงนี้ ก็เริ่มถามบ่อยขึ้นครับ ก็ผม ก็อยากจะเรียนจบแล้วก็ ให้เรียนจบภายในสี่ปีด้วยครับ
หรือว่าเดี๋ยวมีอาจารย์มีมีวิธีหนึ่งหรือหรือนิสิตจะดูดวันละไม่กี่ ดูดวันละประมาณ คำสองคำก็ได้ครับจากดูดบ่อยๆอ่ะ
ครับ
ให้ ดูดลดลดลงหน่อยครับ
ได้
โอเคครับถ้าถ้าถ้านิสิตมีปัญหาอะไรเข้ามาปรึกษาอาจารย์ได้นะครับ
ครับยังไงถ้า วิธีอันไหนได้ผลแล้วผมจะมาบอกอาจารย์ครับแล้ว ผมก็จะมาขอคำแนะนำจากอาจารย์อีกทีครับ ขอบขอบขอบคุณอาจารย์